สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอเชิญชมวิว countryside สวยๆ บนมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าสู่เมืองแฮมิลตัน นิวซีแลนด์ค่ะ
She tell me what she says.
She not say yet. Not yet say.
Not yet. Okay, not yet.
พี่น้องจ๋าเพิ่นเฮ็ดมอเตอร์เวย์ใหม่งามงามดีดีเนาะเพิ่นจะเฮ็ดรั้วพร้อม รั้วข้างๆแล้วตรงกลางจ้ะเพื่อความปลอดภัยจ้ะ รั้วไว้อย่างแข็งแรงพี่น้องจ๋า นี่มีป้ายบอกอยู่หนึ่งร้อย and ten ห้ามวิ่งเกินหนึ่งร้อยสิบจ้ะพี่น้อง
Okay, keep watching this film.
Yeah, four point four four point four have to turn like this and then
And then we have to turn some.
turn not turn but
I don't know, maybe off left and then turn right. I don't know.
not this one.
See what it says.
No, not arrow, this side. So good, the, the, the road very good.
It's so good. I can't believe it.
So good.
It's just like armchair ride.
Yeah, so good. Exactly. พี่น้องมอเตอร์เวย์งามบ่พี่น้องจ้า พระเจ้าเฮ็ดแล้วใหม่ๆเด้เนี่ยลงทุนไปมหาศาล จากเงินภาษีของประชาชน ทำถนนดีมันก็
Wow.
การจราจรมันก็แบบสะดวกสบายเนาะ โอ้พี่น้องมังงัวมังงัว โอ้หลายครับ งัวดำ ไม่แน่ใจว่างัวสำหรับเนื้อหรือว่านมเอาเข้ามาค่ะพี่น้องจ้ะเปิดหน้าต่างออกมันก็เสียงดังลมมันแห้งพี่น้องจ้ะ
In two kilometers, keep right toward Taupo.
Keep left.
To which she say left or
Keep keep left.
um, keep listening to what she says.
อืม
Just repeat it. Say it to me when she speaks.
เอา จี พี เอส ด้วยพี่น้องอ่าพา จี พี เอส พาไป
Just tell me what she says. It's really important to get this right.
yeah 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 ไปที่แฮมิลตันจะไปสวนดอกไม้จ้ะพี่น้องไปสวนดอกไม้ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะจ๊ะอ๋อเมืองไอ้หน้าตากล้องนิด นึง
Use the right lane to keep right toward Taupo.
Oh, two step uh, okay.
โอเคพี่น้องจ้ะพอสิมีสิมีงัวฟาร์มฟาร์มงัวอยู่ข้างหน้าเฮาพี่น้องเห็นบ่ฟาร์มวัวข้าวสิเปิดให้เมืองนะพี่น้องจ้ะอันนี้ อันนี้เป็นเฮพี่น้อง อันนี้เป็นเฮ อันนี้เป็นเฮ เฮก็หญ้า หญ้าที่แพ็คสำหรับวัว นี่แหละค่ะ ชีวิตต่างจังหวัดประมาณนี้ อันนั้นไม่ยัง โอเค กลับมามาดูที่ข้างหน้าค่ะพี่น้อง กลับมาดูที่ข้างหน้า มาต่างจังหวัดได้เมืองได้เห็นหลายอย่างพี่น้องจ้ามีแต่แนวงามๆเมืองไปนำกันจ้าพี่น้องจ้าตามไอ้ตามพื้นที่ของเพิ่นนะเพิ่นจะเฮ็ดล็อกไว้เป็นล็อกๆดีๆเด้จ้ะเพิ่นจะล้อมรั้วไว้อ่าบางเทื่อบางหม้องก็ปลูกข้าวโพดเนาะล้อมรั้วไว้สำหรับงัวเลี้ยงงัวอ่าถ้าผู้ใดมีงัวหลายๆเนี่ยเพิ่นสิแบบอ่าสิล็อกไว้หลายๆล็อกมื้อนี้เลี้ยงล็อกนี้มื้อถัดไปเอางัวไปอีกล็อกนึงประมาณนี้แหละจ้ะถ้าเกิดว่าเพิ่นปลูกหญ้าเพิ่นก็ปลูกตัดหญ้ากิ่งไว้แต่ขายอันมีงัวของตัวเองก็ให้งัวกิน อันบ่มีงัวก็ขายให้ไอ้ฟาร์มงัวจ้ะเห็นว่าพี่น้องว่าเป็นล็อกๆเฮ็ดไว้เป็นล็อกๆมันจะเอาเครื่องมาตัดด้วยจ้ะเครื่องมาตัดหญ้าอันหญ้างามแล้ว พี่น้องพี่น้องเมืองเมืองป่าข้าวโพดข้างหน้าเฮาเห็นบ่ ป่าข้าวโพดที่พี่น้องนั่น บ่ล่ะ เขียวงามบักคักป่าบักใหญ่พี่น้องจ้า ป่าข้าวโพดป่าข้าวโพด คอนคอนคอน เออ ป่าใหญ่ค่ะพุ่นล่ะ <laughs> ออนซ้อนข้าวโพด ค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ค่ะเอ่อ ขอติดตามติดตามเออตอนต่อไปนะคะติดตามตอนต่อไปขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก